ชุดนี้นะครับก็จะเป็น มหานครแดงหล่อนะครับเป็น ลูกชายมหานครนะครับ เข้ากับลูกสาวแดงหล่อนะครับ ก็เตรียมส่งได้นะครับ ใกล้จะ2 เดือนแล้วนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ เป็นมหานครแดงหล่อนะครับ สวยเลยครับลูกไก่สมบูรณ์มากเลยครับ สวย ตัวเลยนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ก็ทำวัคซีนเรียบร้อยนะครับ นิวคาสเซิล สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับเป็นมหานครแดงหล่อนะครับชุดนี้ สวยนะครับ ก็จะคัดแต่ตัวสวยๆไปให้พี่น้องนะครับทุกคนนะครับ ราคามิตรภาพนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณครับผม